สวัสดีค่ะ วันนี้จะยำขนมจีน ยำใส่กุ้งลวกค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกด้วยค่ะ ยำใส่น้ำปลาร้า อันนี้คือน้ำยำที่เราปรุงแล้วค่ะ น้ำที่เราลวกกุ้งเราไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่ากุ้งเราปอกแล้วเราไปลวก แล้วก็เอาน้ำมันมาปรุง ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรสก็ได้ สำหรับคนที่ไม่กินชูรสก็ใส่น้ำตาลได้ค่ะนะก็จะมีถั่วฝักยาว ถั่วพู แล้วก็มี ใบขึ้นช่ายต้นหอม แล้วก็หอมแขกค่ะ ยำขนมจีนกุ้งลวกค่ะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ เพราะว่าชอบกินผัก วันนี้ไม่ใส่ปลาหมึกค่ะ ใส่แต่กุ้ง ยำแบบกุ้งลวก ใส่พริกไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันไม่เผ็ดแล้วเราค่อยเติม เพราะน้ำยำเราใส่พริกป่นลงไปแล้วค่ะ ขนมจีนนี่ยำกินบ่อยๆค่ะ แต่ละครั้งเราก็ใส่เครื่องปรุงที่แตกต่างกันไปค่ะ กินเพื่อสุขภาพก็ไม่ใส่พริกเยอะ เด็กๆเขากินเผ็ด สำหรับเราผู้สูงอายุเราก็จะกินตามวัยเรา แค่เราปรุงน้ำยำให้เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้า เพราะว่ารสชาติพอดีแล้ว มันก็อร่อยแล้วค่ะ อันนี้คือเราไม่มี เม็ด เม็ดกระถิน เราไม่มีเม็ดกระถิน เราก็ใช้ถั่วฝักยาวแล้วก็ ถั่วพู ยำขนมจีนนี่เราใส่ผักเยอะๆก็มีประโยชน์นะคะสำหรับคนเป็นเบาหวานก็กินได้ค่ะ เรากินกับผัก กาดหอมหรือว่า กินกับมะระขี้นกก็ได้ค่ะอันนี้เรากินกับผักกาดหอมแล้วก็มะระขี้นก กินแทนข้าวได้อิ่มแทนข้าวได้ค่ะ เพราะว่ามันใส่ผักเยอะนะคะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ